ตามติดชีวิตพอสครับมาดูน้องพอสให้อาหารปลากับนก <laughs> มาพาด้วยพี่พันธุ์ พี่เฟกนะฮะ พาลูกสามคนมาให้อาหารปลาในวันพระใหญ่วันที่ยี่สิบสี่ นะครับกรกฎาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงโควิดพอดี เอาเลยรีบให้แล้ววันนี้จะหมดไหมเนี่ย จัดมาจัดเต็มพันระวังนะลูกมาทางนี้ดีกว่าลูกเดี๋ยวจระเข้ขึ้นมากัดแล้ว ฮะเราต้องขู่ลูกฮะ จะตกน้ำลงไปในงานเข้าเลยนะ ครับขึ้นมา โอเค พอสให้อาหารปลา <laughs> มานี่มานี่จับน้องมานี่เลย มาให้อาหารปลาลูกเร็วๆเดี๋ยวโดนไข้หวัดนกด้วย ชอบเลยฮะชอบเลยฮะ ก็ตอนนี้ ซื้อมาถุงละยี่สิบบาทนะครับแล้วก็มาเดี๋ยวบริจาคเงินเข้าวัดด้วยนะฮะ ทำบุญ อันนี้พี่พันธุ์กลัวแต่พี่พันธุ์จะตกลงไปเนี่ยขึ้นมาดิลูกมาเดี๋ยวเซลงไปจมเลยนะ อ่าโอเคครับก็คลิปนี้เรามาดูให้อาหาร นกเอ้ยอาหารปลาจริงๆยังให้ ให้ปลานะไม่ได้ให้นกนะนั่นเข้าตาแล้วนั่น ก็ ดูเพลินๆกันไปนะครับวันนี้มาที่วัดสระบัวเขื่อนนะครับ โคราชนะฮะ เดี๋ยวจะไปทำบุญต่อที่วัด บ้านเกาะนะฮะ วันนี้ทำสองวัด โอเคเลย พี่พันธุ์ไม่น่าจะหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวนะฮะให้พ่อช่วยนิดนึง
ปูมันเปื้อน
อ่าโอเค ไม่งั้นไม่เสร็จนะครับเราต้องให้ อาพอสมาเอาอาหารให้มาแล้วเดี๋ยวหล่นลงไปลูก ตอนนี้เราก็จะถ่ายแค่ประมาณ สองสาม นาทีก็พอนะครับเพราะว่า เราจะต้องรีบให้แล้วก็ไปทำบุญต่ออีกวัดหนึ่งนะคุณย่ารอแล้ว นะครับ อาพอส คลิปนี้บ๊ายบายก่อนลูก เฮ้ยเดินเตะนกแล้วไป <laughs> ไปด้านนู้นลูกเร็ว ครับก็ช่วงโควิดไม่ได้ทำบุญเลยนะครับวันพระใหญ่ก็เลยทำบุญนะฮะ
หางเย็น
อาเฟกโยนให้ให้นกด้านนี้หน่อยลูก แต่ก่อนน้ำไม่ถึงนี่นะครับน้ำ น้ำถึงแค่ตรงไอ้ ไอ้บ่อตรงด้านล่างนะฮะ ตอนนี้ก็ น้ำขึ้นถึงนี่แล้วตรงฝนตกตลอดนะฮะ นะครับ เอาให้ปลาแล้วเอาให้ปลาแล้ว โหนกกลัวหนีหมดละ นกก็วิ่งหาไอ้นี่ก็วิ่งไล่เอาพอส bye bye หน่อยจบคลิปแล้วเลยพอส bye bye หน่อยจบคลิปแล้วเลย เอาพี่พันธ์ bye bye หน่อยจบคลิปแล้ว โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ให้แต่อาหารอยู่ตรงนี้แหละครับไม่ได้ไปจุดไหนนะครับเพราะว่าโควิดช่วงนี้ มีกลุ่มนี้ให้อยู่แค่นี้นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ ไมค์ก้อนมา bye bye หน่อยเร็ว ถ่ายเอาไว้ดูด้วยนะครับจะครบสามขวบแล้ว อ่าพี่เฟกเทหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้เทแล้วพ่อโอเคครับสวัสดีครับ